สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม TeamSpeak 3 นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนเลยนะครับ ไปที่ Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า TS 3 นะครับ เราไปคลิกที่อันแรกนะครับ TeamSpeak ดาวน์โหลดเนี่ยครับคลิกไปเลยครับ แล้วก็คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือก Windows ของคุณครับ Windows ของคุณเป็นอะไรนะครับ อันนี้ของผมเป็น Windows XP นะครับ 32 บิตนะครับ ก็คลิกที่ดาวน์โหลดข้างหลังไปเลยนะครับ แล้วคุณก็อ่านกฎนะครับกฎในการใช้โปรแกรมนะครับ อ่าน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 ไปนะครับเสร็จแล้วคุณก็กดยอมรับนะครับ แล้วก็กดนี่ไปเลยครับ กดเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างให้ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับนะครับ ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ แล้วคุณก็ เลือกที่ บันทึกนะครับ เลือกที่จะเก็บจัดเก็บนะครับ แล้วก็กดเริ่มดาวน์โหลดนะครับ แค่นั้นก็แล้วมันก็จะได้ ไฟล์ไอตัวนี้มานะครับ ก็ดับคลิกเข้าไปครับ รอให้มันนี่จน มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ กด next ไปครับ next แล้วก็นี่ไป next next ไปเรื่อยนะครับ ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็แค่นั้นนะครับ ติดตั้งไปเรื่อยนะครับ จนเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาบนเดสก์ท็อปนะครับ กดดับคลิกเข้าไปเลยครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม TeamSpeak 3 นะครับ ต่อไปเราก็หาเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไปที่ Server List นะครับ หรือรายชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ลองหาดูนะครับ อยากจะเข้าห้องไหนนะครับ อันนี้ตัวผมเข้าห้องสุดท้ายนะครับ ห้องเนี้ยครับ เพราะคนน้อยดีนะครับ ก็ดับคลิกเข้าไปนะครับ มันจะ มีเสียงว่า connect นะครับ ก็คือว่าใช้เสร็จแล้วนะครับ เอ๊ะ เข้ามาแล้วนะครับ นะครับ ต่อไปก็สร้างห้องนะครับ คลิกที่หัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดำๆข้างหน้าครับ คลิก ก็เลือกที่ create channel นะครับ คลิกไปครับ แล้วก็นี่คือชื่อห้องครับ คุณก็ตั้งให้เพื่อนหาได้ง่าย ๆนะครับ ก็ตั้ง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 ไปครับ แล้วก็ password นะครับ แล้วก็บอกเพื่อนนะครับ password นะครับ แล้วก็กดโอเคเลยนะครับ ครับมันก็จะมี ห้องของเราขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เพราะชื่อตอนแรกมันจะขึ้นว่า TeamSpeak User นะครับ ก็ตั้งเปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่เพื่อนเรารู้นะครับ ไปตั้งดูว่านะเอาเฮีย นะครับ ก็ตั้งเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ ต่อไปก็ตั้งค่าใหม่นะครับ ไปที่ setting นะครับ กด option นะครับ นี่ก็เลือกไมค์นะครับ อันนี้ก็ ใช้เป็นแบบพูดตลอดเวลานะครับ พูดตลอดเวลานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ พูดตลอดเวลา สำหรับใครที่ชอบแบบกดแบบพูดแล้วก็นี่นะครับ แล้วก็ใส่ตัวอักษรไปนะครับ แล้วก็กด K แล้วพูดนะครับ K แล้วก็พูด นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมไม่ชอบครับ ผมชอบแบบตลอดเวลานะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็พร้อมแล้วนะครับ แล้วก็บอกเพื่อนนะครับว่าห้องเราคือห้องนี้นะครับ บอกรหัสด้วยนะครับ เพื่อนมันจะเข้ามาได้นะครับ ก็ วิธีง่ายๆครับสำหรับการติดต่อกับเพื่อนนะครับสำหรับใครอยากเจอผมก็ มาได้นะครับ ห้องสุดท้ายนะครับ เอาไอ้เหี้ยห้องไม่ใช่สุดท้ายแล้วเว้ย เอา เป็นห้องไหนวะ เอา หาย เวน เดี๋ยวก่อน เป็นห้องเนี้ยครับ เนี่ยครับ แล้วก็ถ้าผมอยู่ผมก็จะ ตั้งห้องไว้นะครับ แล้วก็ เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอก password ไว้ใน description ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็วิธีง่ายๆนะครับสำหรับการใช้โปรแกรม TeamSpeak 3 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ